คนเกิดวันเสาร์ได้รับอิทธิพลจากดาวเสาร์ซึ่งเป็นดาวแห่งความหนักแน่นและความอดทน ทำให้มีนิสัยจริงจัง มีความรับผิดชอบ และมีความอดทนสูงกว่าคนอื่น ลักษณะนิสัย จริงจังและเด็ดเดี่ยว มีความหนักแน่นและตัดสินใจได้อย่างเด็ดขาด อดทนและมุ่งมั่น ไม่ย่อท้อก็ต่ออุปสรรค และพยายามจนกว่าจะสำเร็จ รักพวกพ้องและรักษาคำพูด ให้ความสำคัญกับเพื่อนฝูงและคำสัญญา ดวงแข็งและมีเซนส์แรง มีสัญชาตญาณที่แม่นยำและเอาตัวรอดจากเรื่องร้ายๆได้ดี ใจร้อนและขี้น้อยใจ แม้จะดูเป็นคนเข้มแข็ง แต่บางครั้งก็มีอารมณ์แปรปรวนได้ ประหยัดมัธยัสถ์รู้จักเก็บหอมรอมริบและมีวินัยทางการเงิน ด้านการงานมีความเป็นผู้นำ ชอบเป็นผู้นำและควบคุมสถานการณ์ต่างๆ ทำงานที่ต้องใช้ความอดทนได้ดี เหมาะกับงานที่ต้องใช้ความละเอียดรอบคอบและความทุ่มเท เหมาะกับอาชีพ วิศวกร ทนายความผู้พิพากษา หมอหรือนักวิทยาศาสตร์ ด้านความรัก ซื่อสัตย์และหนักแน่น เมื่อคบใครแล้วจะรักเดียวใจเดียว ไม่ค่อยมีปัญหาเรื่องรักๆใครๆเจ้าชู้แบบเงียบๆ มีเสน่ห์แบบไม่แสดงออก แต่ก็ช่างเลี่ยงและไม่คบใครเล่นๆ ชอบคนเอาใจใส่และเข้าใจ แม้จะดูเป็นคนเข้มแข็ง แต่ก็ชอบให้คนรักดูแลเอาใจใส่